สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้คุณจะไปดูเครื่องบินกันครับ พร้อมแล้วครับไปกัน ลาก่อนครับ ทุกคนมาพอดี
มาพอดีเลยครับรถไฟ ฮะตอนนี้เราถึงสถานีรถไฟสายสีแดงแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวกำลังจะ
ใช่ครับ
ขึ้นรถไฟสายสีแดงไปใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคงั้นคุณว่านำทางเลยครับ
ล็อกรถยัง เอ้ยถึงแล้วถึงแล้ว
ไป ไป นี่ตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วใช่ปะ ออกยัง
ออกยัง
ออกยัง ออกแล้วเหรอ
อีก4 เท่า
มาแล้วมาแล้วคุณมาแล้ว มาแล้ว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 
ปกติรถไฟจะไม่จอดวันนี้
ลงดู
เอ๊
ไปตอนนี้
ทำไมรู้
หยอดครับ หยอดแล้วก็เดินผ่านไปเลย หยอดครับ หยอด ไป ไป เดี๋ยวไปรับไมโลก่อนไป
ขอบคุณครับเดิน ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
คุณแม่ลงไปรอนะ
เดี๋ยวไปซื้อตั๋วกัน
คุณเดินไปตรงกลางแล้วมาดูนี่
เดินไปตรงกลางถ่ายมาเดินไปเดินไปสิ
โอเค
เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปซื้อตั๋วกัน โอเคป่ะ โอเค
นี่เรียกว่า
ตอนนี้เรียกอะไร
ใต้ดินนะ
ใต้ดินนะไปเดินข้าม
แต่ว่าเราจะไม่ Sorry
คุณ
มา
อะไรนะ
MRT เริ่มตกใจ
ทำไมนะ
เร็วขนาดนี้หนึ่ง
อยู่เพชรบุรีแล้วนะครับน้องคุณ
อยู่ที่เพชรบุรีแล้ว นะครับ
ไม่ได้อยู่เพชรบุรีอย่างนั้นอยู่สถานี
สถานีเพชรบุรีสถานี
แม่ถ่ายรูปให้
ไป
คนไม่มี
อ่ะ
เออนั่นแหละ
ถ่ายรูปก่อน เอาแมสออกสิ
เอาแมสออก
แล้วใครใส่ของพี่
เอามองกล้อง
มอง
พร้อม พร้อมเลย ยัง
ไปต่อใช่ไหม เดี๋ยวไปซื้อตั๋วรถไฟ อะไรนะหนู แอร์พอร์ตลิงก์ต่อ
ได้ไป
ไหนบอกคุณผู้ชมว่าตอนนี้รู้สึกเป็นไงบ้าง
ดีอยู่แต่ตอนขึ้น
นี่ไงมีขนม ปัง
MRT น่ะโอ้โห ลองไปขึ้นสิครับโคตรแรงเลยครับ
อืม
รถพอร์ตลิงมาพอดีเลยครับ
โอ้เครื่องบินกำลังบินเลย
น้องขาวครับมานี่น้อง
คุณยืนตรงนี้ก่อนเห็นอะไรเลย98ค่ะ แบงค์ร้อยป่ะ
มีอยู่อ่ะ
เป็นบรรยากาศนะฮะ เป็นบรรยากาศที่เรา ได้
น้องควรทำดีๆ
ขึ้นแอร์พอร์ตลิงก์นะฮะ
มันเห็นหน้าไม่ชัด
กำลังทำอะไรอยู่
ขึ้นรถไฟ
รถไฟอะไร
แอร์พอร์ตลิงก์
อ๋อรถไฟแอร์พอร์ตลิงก์
กำลังจะมา
มาแล้วมาแล้ว
รอให้คนลงก่อน บอกให้คนลงก่อน ใหญ่มาก
ทางซ้ายก็ได้ ขึ้นแล้ว แต่ครับป๋าพามาพาคุณมาดูใกล้กว่านี้อีก
ถ้าดูใกล้โอ้โห นี่ใหญ่ขนาดนี้แล้วนะ ไปถึง
ถึงแล้วสุวรรณ
ไปถึงเนอะ
ตอนนี้เราก็ถึงแล้วใช่ไหม สถานีสุวรรณภูมิแล้วเดี๋ยวกำลังจะลงรถเดี๋ยวก็รอให้ผู้โดยสารลงไปก่อน นี่ทุกคนเราก็ถึงแล้วใช่ไหมครับน้องคุณเดี๋ยวเราก็จะไปดูข้างบนเครื่องบินว่าบรรยากาศข้างบนเป็นยังไงที่เราไปดูเครื่องบินนะเป็นยังไงกันเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ค่ะ
ไปกัน ไปกันเลย
ไปกันเลยไปเลย กันถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้ว
จะไปไหนจะไปดูยักษ์เหรอ
ไปดูเครื่องบินครับเครื่องบินยังครับ
ว้าว ประมาณนี้นะครับทุกคนถึงแล้วนะครับ
ส้ม
10 นี้ไอ้หนึ่ง
โน่นสีส้มวิ่งมาแล้วนู่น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  วิ่งมาอย่างแรงเลยนู่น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 
โอเคครับตอนนี้เราก็จะเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันที่อีกจุดชมวิวหนึ่งของเครื่องบินนะครับเดี๋ยวเราพาน้องคุณไปดูเครื่องบินกันเดี๋ยวเรียกแท็กซี่ไปโอเคเดี๋ยวเจอกันที่ร้านนะครับ
เจอกันที่ร้านนะครับ
แยกอะครับ
บ๊ายบาย
ตอนนี้ก็นั่งแท็กซี่อยู่นะครับเดี๋ยวจะไปกินข้าวที่ร้านอาหาร บ้านกลางน้ำ ที่ถนนกิ่งแก้วนะครับทุกคน
ขึ้นแล้ว เครื่องบินขึ้นแล้วตรงนู้นนั่นนะ
ทุกคนตอนนี้ถึงแล้วนะฮะจุดชมวิวที่2แต่ผมมาทานข้าวด้วยที่บ้านกลางน้ำนะครับนี่ เครื่องบินขึ้นไปแล้วลำหนึ่งนี่พาเด็กๆมาวันเด็กเขามาดูเครื่องบินกันโอเคเดี๋ยวบรรยากาศในร้านเป็นยังไงแล้วก็วิวเครื่องบินเป็นยังไงเดี๋ยว นำภาพมาให้ท่านผู้ชมดู บรรยากาศนะครับทุกคน อันนี้ลำใหญ่มากครับทุกคน โอ้อยากให้มาเห็นกับตาครับทุกคน ลำใหญ่อะไรนะคุณ A380 เนี่ยดูดิ เครื่องยนต์มันตั้ง4เครื่องเนี่ยใช่ไหม ใช่ไหมนะเครื่องบิน4เครื่องอ่ะ
380
มาแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอ้โหกว่าจะเชิดหัวได้โอ้โหยังใหญ่อันนี้ โอ้โหใหญ่จริงๆ โอ้โหลำนี้ใหญ่มาก
โห นี่ที่ญี่ปุ่นอ่ะ
ใหญ่จริง
A380 น่ะ ขนลุกเลยอ่ะ
โอเคไปแล้วครับทุกคน ใครที่อยากมาดูก็บ้านกลางน้ำนะครับซอยกิ่งแก้วตรงข้ามกับสนามบินสุวรรณภูมิไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ